อ่าสายสองสาย สายบี อ่าทีมที่สองนะครับภูวรินทร์ ม่วงเรืองนะครับเนาะอ่าจับสลากครับ อ๋อมาแล้วครับ จับอ่า เจออ่าเจอทีมแข่งกันอึดหน่อย
ตอนนี้นักกีฬาก็เริ่มทยอยมาแล้วนะฮะ
หนึ่งหนึ่งนะครับเนาะอ่า
ก็ถือว่าเริ่ม มีทีมที่จะเริ่มจัดการแข่งขันได้ละมาสิบสองทีมแล้วครับก็จับฉลากแบ่งสายกันละเดี๋ยวคงจะมีการเริ่มการแข่งขันละ อ่าวันนี้ปหลวงปกำนันนะฮะแล้วก็ผู้นำชุมชนเปิ่นมี งานจนกันนะฮะก็มีการจัดแถมตีหนึ่งที่บ้านเราเป็นการ ประชุม งานผู้บริหารท้องที่และก็ท้องถิ่นเปิ่นไปป้ากันที่พุ่น
ปรัญชัยคำเมืองใจนะครับเนาะอ่าทีมอ่า
หลายๆท่านก็ ยังปีกเวลามาดูแลตอนนี้ได้อยู่นะฮะ
ทีมที่สามครับขอเชิญจับสลากครับ
อ่า
ปรัญชัยนะครับ
นี่ฮะ
อยู่ตรงไหนจ๊ะโอเค
มาละนะนักกีฬา วันผู้นำท้องที่และท้องถิ่น
เทศบาลบ้านเรานะครับอ่าจับสลากครับสายทั่วไปนะครับเนาะ
แต่
ปรัญชัย
นี่ครับเป็นการจัดกันแบบง่ายๆครับของ โรงเรียนดงบุญนาค
หมายเลข
มาสนุกสนานกันครับ
หกหลอเก้าตะกี้หกตะกี้หกได้แล้วเนาะอันนี้เป็นเลขเก้านะครับ
นี่จับแบ่งสายกันละ
เก้านะครับ เทศบาลบ้านเรา
แบ่งกันสี่สายเลยครับ
หนึ่งครับหนึ่ง
อ่า
อ่าสายเอ เขียนไปตามนั้นเลย กองทุนดงบุญนาคครับกองทุนหมู่บ้าน
ตอนนี้ก็เป็นจับฉลากแบ่งสายปล่อยให้มันจับก่อนเดี๋ยวเรามาดูตัวนักกีฬาสักหน่อยก่อนนี่
เจ็ดนะครับ
ปลองลงด้วยแหละ
เจ็ดนี่สายบี
<laughs> นี่ฮะ นี่ทีมทีมอย่างครับนี่ทีมอย่าง ลูกหนองบัวครับนี่ <laughs> ในเวลาราชการเลย
หมู่สิบสองหมู่สิบสามนะครับอ่าทีม
อันนี้กับเวลาราชการเนี่ยกะ
อ๋อไม่หลวงอย่า เทศบาลครับวันนี้ หัวใจแล้วครับนะ อาทีมหมู่สิบสองหมู่สิบสามนะครับรวมตำบลอ่ารวมหมู่
นี่นี่ทีมเทศบาลนะครับเนาะอ่า เยี่ยมมากครับมาช่วยงานกันโอ้สุดยอด
ไหลอ้อย
อืม
สี่ครับอ่าใส่ครับ
โอ้
สทเขตหนึ่งครับสทเขตหนึ่ง
อืม
มาหรือยังครับ อ่ามาละมาละ
นะมาดู
เดี๋ยวประจับก่อนเนาะ
หน่วยก้านของนักกีฬากันก่อน
เพื่อได้ปะกัน สทเขตหนึ่งครับ
อืม สถานที่กว้างขวางนะกับโรงเรียนก็ถือว่าดูสวยงามนะฮะ นี่ฮะ พื้นที่ก็นี่ฮะสามารถสร้าง
สทเขตหนึ่งครับ
สนามเปตองเพิ่มได้แหมหลายสนามอยู่ครับ
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่โอ้โห นักกีฬาของเขาเตรียมพร้อม
เดี๋ยวได้แชมป์แล้ววันนี้เอาแชมป์
เอาแชมป์นะ เอาหมวกไปใส่ถ้าได้ถ้าได้แชมป์นี่มันต้องมาอู้กันนะ
สทเขตสองครับ
เดี๋ยวนี้ได้ที่สามแล้วนะไม่สามทีม
อันนี้เขตหนึ่งนะครับเนาะ
มีมีมีสา
อ้าพี่พี่
อ่า
ไม่สามทีมได้ละได้หนึ่งได้สามละ
เดี๋ยวถ้าได้แชมป์นี่ บ่ได้นะต้องใส่หมวกแล้วต้องได้แชมป์นะ
แปดครับ
แน่นอนค่ะ
อ่าจบเขตสองเลยครับ
มา เขาได้แกนเดียวไหม
สองครับเนาะอ่านี่สาย เอ ครับ
นี่ครับสวัสดีครับ มาแข่งก็มาเป็นกองเชียร์นะครับนี่
แข่งเจ้า
นี่ก็ สุดยอดทีมอย่างครับ
ทีมกองทุนหมู่บ้านเจ้า
กองทุนหมู่บ้านนี่ นักกีฬาล้วนๆเลยนะ นี่ครับสุดยอดเลย
ต่อไป ทีมแปดสิบเอ็ดนะครับ แปดหนึ่งทีมแปดหนึ่ง เจอเลยครับ
<laughs> นะจับฉลากกันละ
ผู้หลวงซักเลยครับล่ะ เออเจอครับผู้หลวงซักครับ
มาละ
ทีมสองคนปอลูกอ่าเชิญครับอ่าจับสลากครับ อ่าผู้หลวงซักครับอ่า
ทีมสองคนปอลูกอะไร
มือเริ่มสั่นแล้วกัน <laughs> เย็นเย็นตอนนี้มันกำลังหาขึ้นอยู่
ทีมอย่างครับนี่ทีมอย่างครับนั่งนี่ทีมอย่างครับนี่
ห้านะครับอ่า
หมู่สิบสองนี
สายบี
ทีมห่มู่เก้าเจ้า
สุด หมู่เก้ากับหมู่สิบสอง
ทีมหมู่สิบสี่ครับอ่าเมื่อกี้มัน
และนี่ทีมอย่างครับนี่
หมู่สิบสี่ครับอ่าจับสลากครับ
ทีมปะเลอปะเต๋อ ทีมปะเลอปะเต๋อ
นี่ครับผู้บ่ค่อยอยากจะออกสื่อตัวใดนะแต่ผมบังคับเพิ่งออกนะนี่แหมหนึ่ง
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ ตามด้วยหมู่เก้านะครับเนาะหมู่เก้านะครับ
แหมหนึ่งเพื่อนฝูงที่มาช่วยงานกันนะฮะจับมือนะครับโอ้นี่
อ่าวันนี้ต้องอยู่ด้วยกันวันค่ำนะ
ท่านสารวัตรสุทธิพงษ์ชมพูนะฮะ
อ่า อ่า
ใจบิ๊กยังเปิ้นนะ
สามครับ ใส่เอ
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผมนักกีฬาของเรา
หมู่เก้าครับหมู่เก้าครับเชิญครับ
ฮะ
แนะนำตัวสักหน่อยแล้วครับ
อ้าว
หัวหน้าตู้บ้านเรา อยู่บ้านเราครับหัวหน้าบ้านเรา
อยู่บ้านเรา
เรือ
ครับอืม
อ่าหัวหน้าตุ๊กะ
หัวหน้า หัวหน้าตู้
หัวหน้าตุ๊บ้านเราครับ
สิบ อ่า
วันนี้เปิ้นจะมาเอาถ้วยนะ
สายสี
วี ไอ พี อ่าสองท่านนะฮะสู้ๆครับผมเดี๋ยวให้กำลังใจ
ตามเนี่ย
เดี๋ยวจะแอบดูฝีไม้ลายมือสักหน่อยนะ ผมก็อยากจะลงนะเพียงแต่ว่าต้องทำหน้าที่ถ่ายคลิปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไปเล่นแล้วมีคนถ่าย โอเคครับนักกีฬาเริ่มเยอะละแบ่งสายกันละนะฮะ อืมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูการแข่งขันครับหลังจากที่ แบ่งสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับตอนนี้ทีมพรีเมียมก็มีอยู่สี่ทีมอยู่นะครับเนาะอ่าใครจะสมัครแข่งก็เชิญเลยนะครับอ่าทีมละพันนะครับเนาะ
มาแล้วครับ
ถ้าบะมีเขาก็อย่าเอาสี่ทีมละอ่า
สี่ทีมพรีเมียมทีมละพันนะฮะแล้วก็สิบหกทีมนี่เป็น โอเพนทั่วไปนะฮะ อันนี้มีรูปรางวัลอย่างพังปลาล่ำปลาเหลือนี่เหรอ ปัดชิมละออนแล้วครับอ๋อ ผมเดี๋ยวนี้เป็นปัดชิมกันได้รูปถ่ายงามจะอี้เลยกันนี่ สมัยเฮานี่มันมีเลยจะอี้เด้ออ่านี่ครับ ปัดชิม โอเคครับผมขอบคุณครับ นี่ฮะเป็นกิจกรรมปัดชิมของละออนนะฮะ โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม